วันนี้เราจะมาเบิกตัวอุปกรณ์ใหม่ นั่นก็คือเจ้าคีม MJL ซึ่งคีมตัวนี้ต้องขอบคุณทางเพจพีกันดั้มมากที่ส่งมาให้ใช้ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันในนามคีมน้องหมวย อย่างแรกต้องบอกก่อนเลยว่ากล่องสวยมาก พอเปิดกล่องออกมาก็จะเจอกล่องฝาล็อกแม่เหล็ก ใส่คีมมาดีไซน์สวยงาม เปิดกล่องออกมาก็จะเจอคู่มือสกรีนรูปน้องหมวยสวยงาม เข้าใจง่ายไม่ยุ่งยาก ซึ่งในคู่มือก็จะมีวิธีการแนะนำการใช้คีมที่ถูกต้องอยู่ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวคีมกันบ้าง ซึ่งตัวคีมก็จะมีสีแดงมาพร้อมกับปลอกใส่ สกรีนลายมงคลเป็นตัวอักษรจีนตามความเชื่อของจีน ซึ่งคีมน้องหมวยนี้เป็นคีมแบบประเภท single blade หรือคมเดียวนั่นเอง ซึ่งมีความบางมากกว่าคีมสองคม ไม่ควรจะตัดชิ้นส่วนใหญ่เหมาะกับการตัดชิ้นส่วนเล็กๆ เดี๋ยวเราไปลองใช้ตัดกันดู ซึ่งชิ้นส่วนที่ผมจะลองตัดนั้นคือเศษแผง runner สีแดง ความรู้สึกในการตัดรู้สึกนิ่มจนน่าตกใจ แถมรอยเกรดก็ไม่ค่อยมีสีขาวด้วย เรามาลองตัดกับชิ้นงานจริงกันเลยดีกว่า ความรู้สึกในตอนตัดก็รู้สึกนิ่มแทบไม่รู้ว่าตัดไปแล้ว แถมรอยสีขาวหรือรอยเกรดก็แทบไม่มีเก็บงานนิดหน่อยก็น่าจะโอเค การใช้งานคร่าวๆก็ประมาณนี้ และในชุดนี้นอกจากตัวคีมแล้ว ภายในเส้นยังมีน้ำยาหรือน้ำมันกันสนิมมาให้ ซึ่งตัวขวดก็จะเป็นแบบหัวสเปรย์เพื่อใช้พ่นที่ตัวคีม หรือใช้ร่วมกับผ้า นอกจากสเปรย์แล้ว ในชุดนี้ก็ยังมีผ้าให้เอามาใช้ร่วมกับสเปรย์เพื่อเอามาเช็ดทำความสะอาดส่วนวิธีใช้ก็ง่ายนิดเดียว เพียงแค่ฉีดสเปรย์ลงไปบนผ้าและเอามาเช็ดที่คีมแบบนี้ เพื่อป้องกันสนิมทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จพอเช็ดเสร็จแล้วก็เก็บใส่ปลอกไว้ตามเดิมได้ เพื่อไม่ให้คีมของเราเกิดสนิม หรือโดนอากาศมากเกินไป แล้วก็คีมตัวนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดแบงค์แดงหน่อยๆสำหรับใครที่กำลังมองหาคีมดีในราคาถูก นี่เป็นคีมตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำส่วนใครที่สนใจคีมตัวนี้ก็สามารถทักไปได้ที่เพจพรีกันดั้มแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ